You are the icing
ค่ะสวัสดี ค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้โนตมาในลุค lilac kawaii ค่ะเป็นการแต่งตาสีม่วง อมฟ้าๆนิดๆนะคะแล้วก็จะมาแซมของตาล่างเบาๆค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะมาชมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก่อนนะคะสำหรับสีตาสี lilac โนตใช้ palette ของ Kryolan ค่ะสำหรับเว็บไซต์ที่ซื้อโนตจะทำลิงก์ไว้ทางด้านล่างใน YouTube นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนใน Socialcam จะดูก็ต้องเข้ามาใน YouTube ค่ะโนตใช้2สีผสมคือสีม่วง ม่วงที่ออกไปทางน้ำเงินนิดๆแล้วก็ผสมกับสีฟ้าค่ะจะได้สี lilac ส่วนสีชมพูโนตใช้ Pink Swoon ค่ะเป็นสีปัดแก้มของ MAC ค่ะสีนี้ใช้ลงขอบตาด้านล่างแล้วก็ปัดแก้มด้วยนะคะแล้วก็ต่อมาเป็นสี shimmer สีชมพูอ่อน อันนี้เป็น Mineralized Skin Finish ของ MAC ค่ะสี Center of Attention ค่ะ ค่ะสำหรับดินสอสีครีมโนตใช้ของ Sephora ดินสอสีขาวนโนตใช้ของ Kryolan ค่ะส่วนลิปสติกที่ทาเป็นพื้นใช้ของ Peach Stock ของ MAC แล้วก็ ที่ทาทับด้วย gloss เป็น gloss ยี่ห้อสไตล์ซื้อจากร้านซันตลาดหลังการบินไทยค่ะ ส่วน Eyeshadow Base นใช้ MAC Paint Pot สี Pentally ค่ะเป็นสีเหมือนสีคล้ายๆสีรองพื้นค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะเริ่มต้นในการทาสี Paint Pot สีเนื้อทั่วเปลือกตาอันนี้เป็นเบสนะคะเพื่อที่จะให้สี Eyeshadow ติดมากขึ้นค่ะ จากนั้นใช้สีชมพูอ่อนค่ะลงบริเวณช่วงหัวตา มาถึงกลางตาแล้วก็ blend ไปถึงช่วงปลายหางตาเล็กๆค่ะ จากนั้นใช้สี lilac ลงช่วงบริเวณหางตาแล้วก็ blend ขึ้นมาค่ะ blend สวนเข้าใจไหมคะให้มันกลืนกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่ถนัดใช้แปรง ลงสี blend ก็ใช้แปรง blend ค่ะเพื่อความง่ายขึ้นสำหรับลุคนี้เราจะเน้น สีอ่อนๆ soft ๆแบบพาสเทลนะคะจากนั้นใช้ดินสอสีเนื้อค่ะลงบริเวณที่เราจะลงสีชมพูค่ะเป็นการทำให้ สีชมพูติดมากยิ่งขึ้นถามว่าทำไมไม่ใช่สีขาวเพราะว่าถ้าเราใช้สีขาวลงบริเวณนี้ มันจะดูกระเด้งไปค่ะมันจะไม่ละมุนละไมค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราลงดินสอสีครีมเสร็จแล้วก็ลงสีอายแชโดว์สีชมพูทับบริเวณที่เราลงสี บริเวณที่เราลงดินสอไว้เมื่อสักครู่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่หัวตาจรดหางตาเลยค่ะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลอ่อน โน้ตใช้สีโซบะของ MAC ค่ะจิกช่วงบริเวณหางตานิดหน่อยเพื่อให้มันดู ละมุนมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าเป็นสีชมพูเลยก็อาจจะดูไม่ละมุนเท่าไหร่สีน้ำตาลจะไปช่วยให้แบบว่า ดูหวานๆมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับอายไลเนอร์ลุคนี้นะคะเราจะกรีดเส้นไม่ใหญ่มากค่ะเส้นบางๆแต่ว่ายาวมาก เพราะว่าถ้าเรากรีดเส้นหนามันจะไปบดบังอายแชโดว์ lilac ที่เราทำละมุนละไมเมื่อสักครู่ค่ะ ค่ะจากนั้นปัดแก้มลุคนี้ปัดแก้มบริเวณโหนกตอนบนนะคะคือปัดชิดกับขอบตาด้านล่างเลยค่ะแล้วก็ ปัดขึ้นไปตรงขมับด้วยเพื่อความ ดูแบบว่า น่ารักน่ารักสดใสอะไรเงี้ยปัดจมูกด้วยก็ได้ค่ะเพื่อความแบ๊วค่ะ จากนั้นคิ้วนะคะ ถ้าใคร ผมดำก็ปัดสีน้ำตาลเข้ม ถ้าใครผมน้ำตาลก็ปัดสีน้ำตาลอ่อนอะไรเงี้ย ให้มันลดมาสัก2เฉดค่ะ จะได้ดูแบบว่า soft ๆอะไรอย่างงี้ค่ะ สำหรับใครที่ผมบลอนด์เวอร์ก็ปัดเข้มขึ้นมานิดนึง เพราะไม่งั้นอาจจะเป็นแบบว่าแม่ชีได้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนขนตานะคะนดติดเอลิซ่าเบอร์ 142 เบอร์เดิมค่ะ ปลอนะคะลุคนี้ดัดแล้วก็ปัดแต่ขนตาบนค่ะ ขนตาล่างปล่อยทิ้งไว้เพราะว่าเราจะติดขนตาล่างเป็นช่อแบบ3ช่อให้ดูกระเด้งค่ะ ถ้าเราปัดปุ๊บ มัน3ช่อนั้นมันจะไม่กระเด้งออกมาค่ะ จากนั้น วิธีที่ง่ายที่สุดในการติดขนตาล่างคือ เอากาวติดขนตาไปจิ้มบริเวณที่เราต้องการติดเลยค่ะ เช่น ติดตรงไหนก็จิ้มตรงนั้น แล้วก็รอสักพักแล้วก็ขนตาที่เราต้องการจะติดติดบริเวณที่เราทากาวเลยค่ะ ติดหนับง่ายมาก ถ้าเรามัวแต่จุ่มกาวรอพัดๆรอติดอันนี้คือ ไม่แห้งสักทีค่ะ แบบวิธีนี้สะดวกสุด สำหรับลุคนี้นดเอาคอนซีลเลอร์ลงปากแล้วก็ทับด้วยแป้งฝุ่นนะคะ เพราะว่าต้องการให้สีปากอ่อนๆนิดนึงค่ะ จากนั้นทาด้วย Peach Stock ของ MAC แล้วก็ทาทับด้วยลิปกลอสสีชมพู สีชมพูสดค่ะ จะได้เอฟเฟกต์ออกมาประมาณสีชมพูนูดเงาๆหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จสำหรับลุค lilac kawaii ค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้คลิกไลค์เพจฝากด้วยค่ะเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ สำหรับ Socialcam ก็ ถ้าชอบก็ repost กันนะคะ แล้วก็คลิกไลค์ค่ะขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ repost นะคะ แล้วก็สำหรับ Instagram ก็ตามกันได้ค่ะ ฟรีค่ะสำหรับในนี้พอแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย
When cloudy days come along.